พร้อมยัง
กูว่าของจริงกูว่าของแท้ กูอยากโดนจี้หน้าว่ะมึงจี้หน้ากูหน่อยดิ
เฮ้ยของแท้อ่ะเว้ย
เฮ้ยจี้หน้ากูหน่อย
จัดไปดิ
สวัสดีครับผมบอลนาโนนะฮะ EP นี้นะครับผมได้เจอกับไอดอลของผมนะครับคุณแจ็คแปปโฮนะครับก็ไม่รู้นะครับเหตุการณ์วันนั้นเป็นเหตุการณ์บังเอิญหรือว่ายังไงนะผมต้องบอกก่อนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าไปเจอกันได้ยังไงนะแต่มี FC นะครับใน TikTok ผมนะครับบอกว่าพี่แจ็คมาพี่แจ็คมาแต่ตอนนั้นนะผมคิดเลยนะครับเรื่องมันมีว่านะวันนั้นผมจะไปไลฟ์นะครับที่ตลาดตลาดหนึ่งนะก็นะครับใครดูคลิปนี้นะครับฝากเม้นต์หน่อยนะครับว่ามาจากทางไหนนะ TikTok หรือว่า Facebook หรือใน YouTube อยู่แล้วนะครับฝากหน่อยนะครับทุกคนนะครับ ก็นะครับจะเล่าเลยครับประมาณเหมือน feel แบบว่าเรากำลังไปไลฟ์ที่ที่หนึ่งนะครับแต่ว่าทางนั้นอ่ะทางพี่แจ็คได้ไปก่อนนะครับ ก็นะครับเป็น เขาเรียกไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนเลยดีกว่านะเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะคลิปที่แบบว่าผมได้ไปในวันนั้นแล้วผมได้ทำ NPC เอาง่ายๆคือทำคลิปของผมไปแล้วได้เจอพี่เขาในตลาดบอกเลยโคตรดีใจอ่ะทุกคนใครดูคลิปนี้นะดูให้จบนะครับฝากดูให้จบทีนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไป Let's go
ฮะชื่ออะไร ไก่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  ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชุดกี่วันโอ้โหกว่ามันจะเข้าไทยมาเนี่ยหลายวันจัดอะสวัสดีครับโอ้โหใกล้แล้วครับอ่ะสั่งทีนึงครับอ่ะเตรียมตัว ตู้ตู้ หนี่หนีอ่ะหนึ่ง เฮ้ย ตากูจะลอยแล้วเอาจริงๆ พร้อมยัง ตู้ตู้ หนี่หนีอ่ะหนึ่ง ตู้ตู้ นี่หนีอ่ะหนึ่ง ตังตัง ตังตังยูตังตัง คนเยอะดิคนเยอะดิคนเยอะดิคนเยอะจริงอ่ะใกล้แล้วครับใกล้จะ1 ล้านแล้วเราต้องเถิบไปแล้วนะ ใกล้1 ล้านเราต้องเถิบไปแล้วครับ สระโยเอ้ยไก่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 ตีตีตีตาตาอี ใครใช้ผมเหรอครับพี่อ่ะ ใครใช้ผมเหรอครับพี่อ่ะ เฮ้ยนี่แปลสวยจัง จ้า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  เงี้ยส่งกันเยอะเพื่ออะไรวะเพื่อน เออกูรู้แล้วครับอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับเตรียมตัวครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะ ฮะชื่อ จ้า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 อี ใครใช้ผมเหรอครับพี่อ่ะ จ้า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 อี สระโย ใครใช้ผมเหรอครับพี่อ่ะ ใครใช้ผมเหรอครับพี่อ่ะโชว์โชว์โชว์ดิ นี่เบ่งกล้ามครับเบ่งกล้ามสไปเดอร์แมนตอนแบบไม่มีไวรัสไง สวัสดีครับสวัสดีครับ นอนเยอะเฮ้ยจะ1 ล้านใจแล้วกูต้องเถิบไปจริงๆใช่ไหมเนี่ยอ้าวสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วย เดี๋ยวต้องเถิบไปแล้วนะเดี๋ยวต้องเถิบไปแล้วครับอ้าวเตรียมตัวครับ เตรียมตัวครับ ฮูทีมเธอหวานเจี๊ยบฮูทีมเธอหวานเจี๊ยบจ้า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  ใครใช้ จะไปแล้วเทปูเลย แต่ มึงดูชุดหลังเขามองเลย แต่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 เอ้ย แต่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 กูงานกูอายทั้งตูดเนี่ย แต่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  แต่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 เอ้ย หายมาวันเดียวพอแล้วจริงๆนานๆเราบางทีพอแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เตรียมตัวครับ ไป1 ล้านใจแล้วกูต้องไปจริงใช่ไหมเนี่ย เอาไปครับเดี๋ยวกูเดินเถิบไปแล้วครับ ได้ครับจ้าจ้า ไปครับเราจะเริ่มเถิบไปอีกแล้วครับโอ้โห1 ล้านใจแล้วครับกูต้องเปลี่ยนที่แล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ อ่ะคือกูจะรีบแจ้ง
ต่อหน้ากูหน่อยดิ
อุ้ย
กูอยากโดนจี้หน้า
เสียเด้อของแท้
กูอยากโดนจี้หน้าว่ะมึงจี้หน้ากูหน่อยดิ
เฮ้ยของแท้อ่ะเว้ย
เฮ้ยจี้หน้ากูหน่อย
จัดไปดิ
จี้หน้าเลย
นี่เลยจัดไปครับ ก็คือกำลังชุลมุนด้วย จ้าจ้าจ้า จ้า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  พี่มันถ่ายอะไรกันวะพี่ หนักกว่าเดิมอีกทีนี้ เขินทำไมครับเขินจ้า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  จ้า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  โอ้ทำอะไรเนี่ย ปล่อยย้ายปล่อยย้ายปล่อยย้าย แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ หมายมันก็มองแค่นั้นแหละไม่รู้ว่าคือใครนะครับก็ไปเดาเองครับตัดต่อภาพแค่นั้น แจ๊ะ พร้อมยัง
กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูถีบแท้กูถีบแน่มึงต้องโดนตีนถีบหน้าเขาแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไหมเหล่ามึงก็ดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงมึงจะมารั่วคนกระโทกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วกูดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วกูถีบแล้วกระแทกฟันหน้ามึงก็โยกไปกระแทกกระเชาะแล้วกระเชาะแล้วกระแทกกระโทกกระทากกระโทกกระแทก ฝากด้วยครับตลาด ละมุด RMUTT ราชมงคลธัญบุรีครับ
ของแท้แท้วะ ตึงครับอ่าน1 2 3นะครับผมก็จะไปให้ดอมผมเซ็นนะครับ2เสื้อนี้ก็คือเสื้อเขาครับส่วนกูจะไปให้เขาเซ็นครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่ากูจะได้ลายเซ็นกลับมาเปล่าไป
ได้เลย เซ็นอะไรวะ
เฮ้ยนี่มันสไปเดอร์แมนยูโยนี่หว่า
เอาได้เหรอ
ใช่ไหม
เซ็นเสื้อไปเดอร์แมนเลยเหรอ
ไม่ใช่สไปเดอร์แมนอันนี้เสื้อพี่เลย
เฮ้ยมาไงวะอาจารย์
แต่งหน้าแต่งหน้านี่ตรงนี้ตรงนี้เท่
สุดว่ะเจ๊เจ๊จ๋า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 ไอ้นี่
ๆได้
ไอ้นี่จ๋าจ๋าจ๋ามีเสื้อกูด้วย
แหวแบบ
ไอ้เหี้ย ตึงว่ะ
แต่งหน้าแต่งหน้า โอ้
โอ้ยเจ๊เจ๊มีเสื้อกูด้วยเฮ้ย
ตึง นี่แบบ
มึงเอามาจากไหนวะ
งงดิงง
เจ๊เจ๊ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทักไม่ได้เลยใช่ไหม
โคตรตึงเลยว่ะ เจ๊จ๋าตอนนี้ตึงไหน
เฮ้ยหน้าดีกว่าหน้าดีกว่า
โอ้ยเหี้ยเจ๊จัด ตำรวจมารวบแล้ว เฮ้ยตำรวจมาว่ะ
โอ้ตรงนี้ทักไม่ได้นะทักทีเรียบร้อยเลยอ่ะ
เฮียเปลี่ยนสมัยแล้วเนี่ยมันเมื่อกี้มือมันนูนไงมันเซ็นผ่านนิ้ว
นะครับ
โอ้ยสุดจริงว่ะแจ๊ะแจ๊ะว่ะ
ของมาผม
โอ้ยตึงเลยว่ะ
จากนี้เจอกัน
เฮ้ยเอา
เดี๋ยวนะพี่เจอกันครับของครับผมเจอกันครับครับ
ครับผมครับ ขอบคุณมากเดี๋ยวไป walking เดี๋ยวจะแวะไปหา
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นไงฮะ ผมบอกเลยอันนี้ก็คือไม่ได้ลงมาเพื่อแบบ จะดูหรือจะเรียกอะไรนะครับลงไว้เป็นประสบการณ์นะครับในครั้งหนึ่งผมได้เจอพี่เขาแล้วพี่เขาได้มาแบบว่ามาเล่นกับผมในไลฟ์สดหรือวันนั้นนะครับที่แบบว่าได้มีโอกาสได้เจอพี่เขาผมก็ขอบคุณพี่แจ็คมากเลยนะถ้าคลิปนี้พี่แจ็คเลื่อนผ่านมาเห็นหรือในอนาคตพี่แจ็คเห็นนะครับผมฝากหน่อยนะครับพี่นะผมขอบคุณจากพี่เลยตอนนี้เลยนะครับก็ขอบคุณครับโอกาสดีๆนะครับที่ว่าเหมือนแบบเข้ามาเล่นนะครับมันก็แบบทำให้หัวใจผมเติบโตและมีแรงทำคลิปไปในคลิปเลยหลายๆคลิปเลยนะครับก็นะครับฝากคนนะครับกดติดตามแล้วฝากกด repost ให้ผมหน่อยนะครับกดคอมเมนต์อะไรแล้วแต่นะครับ subscribe ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ไหนต่อหรือว่าเราจะไปถ่ายกันที่ไหนจะไปแกล้งคนที่ไหนนะครับฝากกดติดตามช่องบอลนาโนให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันทุกคน Let's go.